อายุก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Legendary Bizarre Adventures นั่นเองอ่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีก เช่นเคยนั่นเองเนาะ
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอะฮิอะฮิ
อ่าใช่แล้วค่ะก็คือในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาสอนวิธีการได้รับปราณต่างๆนั่นเองจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่รู้วิธีการได้รับในส่วนของตรงจุดนี้นั่นเองและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางเกมเขาเนี่ยเหมือนจะมีอัปเดตด้วยนะคะนั่นก็คือการเพิ่มในส่วนของความสามารถกาโร่แล้วก็ชินระนั่นเองในส่วนของชินระเนี่ยอันนี้คือไม่รู้จักนะคะว่ามาจากอนิเมะเรื่องไหนแต่ว่ากาโร่เนี่ยน่ามาน่าจะมาจากเรื่อง One Punch Man นะคะคุณผู้ชม อืม อ่ะโอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นให้ดูกันเลยนั่นเอง บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคือเกมในส่วนของอ่า Legendary Bizarre Adventure เนี่ยขึ้นมาในส่วนของหน้า Popular มาแล้ว คนเล่นเกือบหลักร้อยบางทีก็เกือบแตะหลักพันไปแล้วนะคะสำหรับในส่วนของเกมนี้นั่นเอง อ่ะโอเค ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการทำในส่วนของปลานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการทำกันก่อนเลยนั่นเองนะคะ วิธีการไปดูวิธีการทำทำยังไงก็ให้ตามเรามาได้เลย เราเนี่ยจะทำการ spawn มาตรงจุดนี้ก่อนนั่นเองนะคะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมองไปยัง Dynamic Radio ตรงนี้เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของการที่เราจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนนึงเนี่ย คือจะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้เลยนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ทำการเลี้ยวมาจากทางด้านหลังตรงนี้เลย จะเจอในส่วนของก้อนหินก้อนนึง แล้วก็จะมี Breed Master หรือว่าเป็น เอ็น พี ซี เนี่ยให้เราคุยนั่นเองนะคะ เขาเนี่ยจะสอนวิธีการทำในส่วนของปลาต่างๆนั่นเองเนาะ อ่ะ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราทำการกดคลิกเลยนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการที่จะทำในส่วนของความสามารถปลาต่างๆจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง ขั้นแรกก็เหมือนจะพูดประมาณว่า เออ วิธีการได้รับปลาเนี่ยทำยังไงอย่างนี้นั่นเองนะคะ วิธีการได้รับเนี่ยนั่นก็คือการทำลายในส่วนของก้อนหินก้อนนี้นั่นเองนะคะ ก้อนที่อยู่ข้างหลังเราตรงนี้เลยนั่นเองนะ อืม โอเค ในส่วนของขั้นแรกที่เราจะต้องการในการที่จะทำลายในส่วนของก้อนหินนะ นั่นก็คือต้องมีคาถานะกันก่อน ซึ่งในส่วนของคาถานะเนี่ยสามารถหาซื้อได้จาก store นั่นเอง เพื่อที่จะเริ่มในส่วนของไอ้เจ้าการโจมตีทำลายก้อนหินอันนี้นั่นเองนะคะ โอเค แล้วเราเนี่ยจะสามารถรับปราณอะไรกันบ้าง ก็จะมีในส่วนของปราณตะวันนะคะ ปราณไฟ ปราณน้ำเนาะ ปราณวารีใช่ไหม แล้วก็ปราณสายฟ้าน่าจะเป็นของเซนอิสึนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แค่ในตอนนี้นะคะ ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีในส่วนของปราณอื่นๆเพิ่มเข้ามานั่นเอง อันนี้จะเป็นในส่วนของชื่อไอเทมนั่นเองนะคะ ไอเทมแรกจะมีชื่อว่า Fire God Dance Potential ไอเทมที่สองจะเป็น Water Breathing Potential นั่นเอง ไอเทมที่สามคือ Flame Breathing Potential เนาะ แล้วก็ไอเทมสุดท้ายนั่นก็คือ Thunder Breathing Potential นั่นเอง โยโยอิจิใช่ไหมโยรุจิเนาะจะใช้ในส่วนของปราณ Sun Breath นั่นเองก็คือบอกเลยค่ะว่ายังไม่เคยดูเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าข้อมูลผิดพลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบอกข้อมูลด้วยนั่นเองนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงนั่นเองเนาะ อืม โอเค ในส่วนของทันจิโร่เนี่ย มันจะมีในส่วนของปลาที่เป็นปราณบารีแล้วก็ปราณ Solar Breathing Type นั่นเองนะคะ Incomplete ทันจิโร่บวก Fire God Dance Potential อันนี้ก็น่าจะเป็นปลาที่ผสมผสานของน่าจะเป็นของเซนอิสึนั่นเองนะคะ เอ้ย น่าจะเป็นของทันจิโร่สิเออ น่าจะเป็นของทันจิโร่นะคะ ในส่วนของตรงจุดนี้ แต่ว่าก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่เคยดูเรื่องนี้จริงๆเนาะ อ่ะโอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูในส่วนของวิธีการหาไอ้เจ้าคาถานะอันนี้นั่นเองหรือว่าคาถานะเล่มนี้นั่นเองนะคะว่า เออ มันหาซื้อที่ไหนนั่นก็คือกลับไปยังจุดเริ่มต้นกันก่อนเลยนั่นเอง ในที่การที่เราเนี่ยจะซื้อคาถานะมานะคะ เราจะต้องมีเงิน ห้าพัน กันก่อนเลยนั่นเองนะอันดับแรก แล้วเงินเนี่ยหาจากไหนเงินเนี่ยมันจะมีโอกาส drop นะคะจากพื้นซึ่งจะอยู่อีกโซนหนึ่งนั่นเอง หรือว่าจะหาจากหีบตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ วิธีการที่จะทำลายหีบก็คือโจมตีอย่างเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม มันจะมีเสียงอยู่นะคะชึบ บางครั้งเนี่ยก็จะได้มาในส่วนของ arrow เงินหรือไม่ก็เป็นไอเทมอื่นๆ เช่นกันนั่นเองเนาะ เอออ่ะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตายขึ้นมานี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าของหายหรือเปล่างั้นขอเก็บไว้ก่อนละกันเนาะ โอเค ให้เราเนี่ยมาตรง shop ที่อยู่ใกล้ๆกับทันจิโร่ตรงนี้เลยนั่นเอง แล้วให้มาคุยกับคนขาย shop guy บัสเตอร์คนนี้เลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมองมาทางด้านฝั่งซ้ายเนาะ มันจะมีการขาย Beginners คาตานะซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน นั่นเอง อ่ะ เราก็ทำการซื้อในส่วนของไอ้เจ้าคาตานะเล่มนี้ไป หลังจากนั้นนะคะก็หลังจากที่ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยก็ให้กลับไปยังจุดเริ่มต้นเมื่อกี้เหมือนเดิมเลย จุดที่เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่สอนนะคะวิธีการได้รับปลาต่างๆนั่นเองเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราเนี่ยจะได้มาเป็นในส่วนของไอเทมอะไรจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันแค่ สี่ ไอเทมเท่านั้นนะ เออ เห็นว่าโจมตีตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเมื่อตอนที่เราอัดคลิปนี้ไปตอนแรกนะคะ เหมือนจะมีการบอกเลยนะว่าเออเราจะต้องทำการโจมตีประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งนะ ไม่รู้ว่ามันจะต้อง หนึ่งร้อย ครั้งจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะสูงก็ได้นะคะ ขั้นแรกคือเราจะต้องโจมตีก้อนหินนี้นะคะคุณผู้ชม โจมตีจนกว่าจะได้รับในส่วนของไอเทมออกมา ซึ่งข้างในนี้เนี่ยมันจะมีก้อนหินซ้อนก้อนหินอีกทีนึง ต้องให้ได้ยินเสียงประมาณนี้ด้วยนะคะมันถึงจะเกิดผลที่จะได้รับไอเทมมานั่นเองเนาะ โอ้โห คือเราจะต้องทำการโจมตีตรงนี้นะคะ ไม่มั่นใจว่าเราจะต้องโจมตีประมาณกี่รอบ แต่น่าจะนานอยู่พอสมควร ทุกคนเนี่ยก็สามารถ เอ เอฟ เค ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะคะ โดยการใช้ในส่วนของไอ้เจ้าดาบคาตานะเนี่ย ในการโจมตีไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม โอเค ต้องทำการโจมตี มี skill ไหม เหมือนจะมี skill นะคะ ในตรงจุดๆนี้แต่ว่าคลิกธรรมดาดีกว่า อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวขอทำการตัดไปก่อนเลยละกันนะคะ ตอนที่เราเนี่ยได้รับในส่วนของไอเทมมาเลยละกันเนาะ เพราะว่าน่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรในการที่จะ drop ในส่วนของไอเทมออกมานั่นเองนะ โอเคนะทุกคน เมื่อกี้ก็ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าตอนที่ก้อนหินแตกไปเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วเราเนี่ยได้มาเป็นในส่วนของไอเทมอันนี้เลยนั่นเองนะคะ Fire God Dance Potential นั่นเองเนาะ เราสามารถกดคลิกได้เลยหรือเปล่า เหมือนจะยังไม่ได้นั่นเองนะ คือเหมือนเราเนี่ยจะต้องมีในส่วนของความสามารถของทันจิโร่กันก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยจะทำเป็นในส่วนของความสามารถทันจิโร่ได้นั่นก็คือต้องเป็นพลังปราณวารีกันก่อนเลยนะคะ หรือว่าพลังสายน้ำใช่ไหมอ่ะขั้นแรกคือเราจะต้องมีในส่วนของ water กับ water นั่นเอง เพื่อทำเป็น incomplete ทันจิโร่ ก็คือเราเนี่ยจะต้องทำอีกนะคะ โอ้โห ก็คือถ้าอยากได้ในส่วนของความสามารถตามนี้เนี่ยเป็นอาวุธของคนคนนี้เนี่ยในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะ ก็ต้องใช้ในส่วนของไอเทมตามนี้เลยนั่นเองเนาะ โอ้โห โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องหาในส่วนของไอ้เจ้าน้ำเนาะ เป็นพลังธาตุน้ำไอเทมน้ำเนี่ยก็อีกสองชิ้น เพื่อทำเป็น Incomplete Tanjiro แล้วเราเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำในส่วนของเอาเจ้า Fire God Dance Potential นี้เนี่ยทำการสวมใส่อีกรอบนึง เราสามารถนำในส่วนของอันนี้เนี่ยกลับไปใส่ตรงนี้ได้หรือเปล่า ได้นะคะ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยขอทำการตัดไปเลยละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนที่เราเนี่ยนำมารวมกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคนะคะทุกคนก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ได้ใช้ในส่วนของไอ้เจ้า Thunder Potential ไปขณะการฟาร์มนะ มันก็เลยติดตัวไปเลยเนาะ อ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของเซนอิสึ Thunder Breeze Type นั่นเองนะคะ หรือว่าปราณของเซนอิสึนั่นเอง อ่ะโอเค อันนี้ก็คือใส่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เกิดอุบัติเหตุนั่นเอง เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของ skill เวลาโจมตีนะคะ เวลาโจมตีเนี่ยจะมีในส่วนของออร่าสีเหลืองอย่างนี้ด้วย skill E จะเป็นการฟันแล้วก็พุ่งไปข้างหน้ามีอ่าเอฟเฟกต์สีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีลมหายใจด้วยเห็นไหม skill R นี่แน่ประมาณนี้ skill T มีหรือเปล่า เหมือนจะไม่มี skill Y ไม่มีนะคะ F เป็นการเหมือนแบบว่าพุ่งไปนั่นเองนะคะ น่าจะเป็นตอนเซนอิสึหลับหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะ skill G ไม่มีนะคะ skill H ไม่มีนะคะ skill C เป็นการ dash เนาะ skill X เป็นการป้องกันโดยใช้ดาบเนี่ยหรือว่าคาตานะมาป้องกัน โอเค ประมาณนี้เลยละกันฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าที่เราเนี่ยสวมใส่ในส่วนของไอ้เจ้า Thunder Potential ไปเมื่อกี้นะฮะ เราใช้ไปแค่อันเดียวนะฮะ แต่ว่าถ้านำในส่วนของ Thunder บวก Thunder เนี่ยก็จะได้มาเป็นเซนอิสึอันนี้คือน่าสนใจมาก เราก็เลยทำการไปหยิบฟาร์มาอีกสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ ก็จะเป็นในส่วนของ Thunder อันนี้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่เวลาเราถือแล้วเนี่ยมันจะมีออร่าอย่างนี้ด้วย เออ อ่ะโอเคสามสองหนึ่ง นี่เนี่ยมันจะมีออร่าสีฟ้าอย่างนี้แล้วค่ะ แล้วก็ เรียบร้อย <laughs> แล้วก็จะได้มาเป็นในส่วนของเครื่องแต่งกายของเซนอิสึเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็อาวุธเนี่ยจะเป็นที่ปอกสีขาวจะเป็นปอกของเซนอิสึเลยนั่นเองนะคะ ในเรื่องชุดก็เป็นของเซนอิสึเลย เวลาเดินมันก็จะเดินอย่างนี้บอกเลยนะคะว่าเออเท่มากเลยนะอะดีๆ โอเคนะทุกคนต่อไปจะเป็นในส่วนของการรีวิว skill ละกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ skill E ก่อนเลย จะเป็นการปล่อยในส่วนของสายฟ้าไปใช่ไหมเออน่าจะปล่อยสายฟ้าไปเนาะ skill R เป็นการที่โจมตีโดยการจับดาบคาตานะนะทั้งสองมือแล้วก็ทำการฟันไปข้างหน้านั่นเองแล้วเวลาปล่อยเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ทั้งสองสีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะคะ skill T มันจะมีเป็นแบบว่า อ่าต้องเรียกว่าสายฟ้าใช่ไหมรอบๆตัวนั่นเอง เออ skill Y ไม่มีเนาะ skill F
雷の呼吸
เอาแล้วฮะ
一の型。
กด skill F
霹靂一閃。
รอบเดียวนะคะคุณผู้ชม เออเป็นไงโอ้โหถึงกับ <laughs> ถึงกับกลิ้งเลยทีเดียวนะฮะ โอเค skill G ไม่มีเนาะ skill H skill J เฮ้ย skill J มีเหรอ เฮ้ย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 
霹靂一。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่เป็นไง เออ เป็นไงฮะ โห เป็นการชนขอบหินที่สุดอลังการสุดๆ โอเค อืม มี skill อื่นอีกไหม skill Z ไม่มีนะ skill F เวลาป้องกัน เฮ้ย ป้องกันเท่ว่ะ เฮ้ย ทุกคนดูนี่ เฮ้ย โอเคอยู่ แล้วก็จะมีออร่าด้วยนะคะ แล้วก็ skill C เป็นการ dash เหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของวิธีการหาในส่วนของปราณภายในเกม Legendary Bizarre Adventure นะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ map เนี่ยไว้ที่ใต้คลิปเลยเนาะ map เนี่ยถือว่าเป็น map ที่แตกต่างกับในส่วนของแนวโจโจ้อยู่พอสมควรมากเลยนะคะ แต่ว่าคือมันก็มีในส่วนของเรื่องโจโจ้ด้วยเช่นกันเนาะก็สามารถมาลองเล่นกันได้คืออนิเมะในเกมนี้เนี่ยคือมันเยอะนะ อยากทำตอนไหนตัวละครที่ชื่นชอบจากอนิเมะเรื่องไหนก็สามารถทำได้เลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม